ง
สบายดีป่าลุง มื้อนี้ใช้ บ้านสิไป ตัดหน่อไม้เฮ็ดเวียกช่วยแม่
อืม พอพอยบ่อยเด้อเนาะ
ไปตัดหน่อไม้อีกแล้ว แม่นบ่
มื้อนี้สายป่านนุ่งเสื้อมากระแดงไปตัดหน่อไม้กับแม่บ้าน
ย่างเร่งแต่งเร่งแต่งตัดหน่อไม้ <laughs> เอาบ่าวเบิ่งร้องเพลงลุงเสี่ยวแกล้งมึง เฮ็ดดีๆมาเว้าดีๆปลาดุ้งบ่ได้ยิน
ข้อยสิถือให้เจ้า
สิถือกล่องให้แม่ บ่พาวเดี๋ยวแม่ให้ถือดอกบ่ยากดอก สบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี FC สุขุสุคน เดี๋ยวสิพาลูกสาวไปตัดหน่อไม้อีกเนาะมื้อนี้ มื้อนี้เฮ็ดขนม เฮ็ดขนมหมูกับอันน่ะ สาวตีบ
ตอนเดวเนาะ
หากะแล้วพี่น้อง ไฟเฮา <laughs> ไฟ
ไปสิเหมาะถือร่างอีเทือที่สามหนึ่ง ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ถ่านต้องเอาถ่านมาใส่มันจังอันนี้
สบายดีเด้อพี่น้อง
เฮ็ดขนมพี่น้องบ่มีแนวเฮ็ด มันบักพร้าวมันเดือนะก็เลยว่า อันนั้นมาเฮ็ดขนมต่อเพราะว่าเบิ่งมานี่ตำข้าวเหมาเอื้อยอ
โอ้ยแต่ว่ากระเจี๊ยบ
แล้วก็มาใส่บักพร้าวเนาะพี่น้องแซ่บแซ่บ สองสามตีพุ
รออีกแป๊บเดี๋ยวก็สุก
ก็เลยว่าพร้าวเดือก็มาเฮ็ดขนมต่อ เสียดายมัน เดี๋ยว เฮาสิไปตัดหน่อไม้สายป่านก็ บ่ได้ไปโรงเรียนเนาะตอนแรก เพิ่นก็บ่ม่วนในโตแน่เนาะพี่น้องเป็นหวัด บ่สำบายหายใจยาก คัดแต่คืนนี้ผู้นอนบ่ หลับ ตื่นเป็นเท่าไรเทื่อ ให้พ่อใหญ่ไปส่งก็บ่มาก็ไปบ่ฮอดโรงเรียนซ้ำ ใส่อ่านเอ้ย เพิ่นสิให้ไผสิเฮ็ดค่าแนวนะ ใส่เสื้อนุ่งส่งมากะแลง อ๋อหน่อไม้ ยาวแห้งล่ะ เบิ่งพุ ยาวบักสูง ตัดอีกแล้วเนาะ ตัดหน่อไม้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย หูหน่อนะมันเหี่ยวขึ้นสูง นี่ดอกแก่หนึ่ง โอ้แต่ว่ามีอันนี้เฮ้ย มีแมงหมด ວ້າວ ນີ້ ໜໍ່ບັກໃຫຍ່ ດຽວໄປເອົາໜໍ່ຢູ່ພຸ້ນອີກ. ບໍ່ເອົາໄປດອກກະຕົງກະຕະ. ຮະ? ຮ້ອນຢູ່ນີ້ແຫຼະ. ລູກສາວຊິໄປນຳ. ສວຍອີ່ຫຼີເຮີ້ຍ ໃສ່ຊຸດໂຕນີ້ ໃສ່ສົ້ງນຸ່ງເສື້ອກະແລງ. ມາທາງນີ້ລູກ ທາງນະ ໄປກໍໂຕນັ້ນເຮົາຄືເກົ່າ ເຮົາມີກໍໂຕນັ້ນອີກ. ມີໜໍ່ໄມ້ສອງໜໍ່ມື້ນີ້. ປູກໝາກກ້ວຍເພີ່ມ ມື້ເຊົ້າໄດ້ແປດຕົ້ນພີ່ນ້ອງ ແປດຕົ້ນຢູ່ບ່ອນນັ້ນນະ ເສີມບ່ອນນັ້ນເນາະ. ແລ້ວມື້ອື່ນປູກຕໍ່ <laughs> ວ່າຊິເຮັດໃຫ້ມັນແລ້ວມື້ນີ້ ແຕ່ວ່າຄາເຮັດຂະໜົມກໍເລີຍວ່າບໍ່ໄປຊະ ຢ່າງມັນ ມື້ໃໝ່ຈັ່ງໄປ ມື້ອື່ນຈັ່ງຊິເສີມແຖວນະເນາະ ໄປແຖວໜ້າກັບແຖວນີ້ກໍຊິເສີມໃສ່ອີກພີ່ນ້ອງ ແຖວກົກມ່ວງ ໃຫ້ມັນຊິໜາໆເນາະ ເວລາເຮົາອັນນີ້ ມັນຈັ່ງຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ໝາກກ້ວຍ ມັນກໍໄດ້ໃຊ້ເລີຍເນາະ. ເກັ່ງເຮີ້ຍ ໂດດໄດ້ນະ <laughs> ເກັ່ງວ່ະ. ຕັດໜໍ່ໄມ້ເຮົາອີກຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ.
ສາວລັດສອນກະໂດດ.
ໂອ້ ສາວລັດສອນຫວາ ວ້າໂທ້ ປູກໝາກໝີ່ເຮົາກໍຊິໃຫຍ່ເດ້ເດ້ ໝາກໝີ່ເຮົາທີ່ຢູ່ແຖວນີ້ ອີ່ແມ່ເອົາມາປູກເນາະ. ໂອ້ ກໍໜໍ່ໄມ້ເຮົາຄືເກົ່າອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ເບິ່ງກົກ ອັນນີ້ໝາກກ້ວຍເຮົາແປນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຂ້ອຍຈັດການເພິ່ນເນາະ ແປນຮຽບຮ້ອຍ. ທາງເບິ່ງນະລູກ ກໍໜໍ່ໄມ້ເຮົາ ຮຽບຮ້ອຍຄ່ະ. ຢູ່ນຳໄຮ່ນຳສວນກະມ່ວນອີກແບບພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ປິດຝາລຸງກ່ອນ ຂ້ອຍຊິຍ່ຽວ.
ດຽວແລ້ວ ລູກສາວ <laughs> ລູກສາວຍ່ຽວ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ກົກກ້ວຍ ປູກແຖວນີ້ເນາະ ແຖວກໍໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງ ເສີມຂຶ້ນໃຫ້ມັນຖີ່ ເພາະວ່າກົກເກົ່າມັນອັນນີ້ເດ້ ມັນເລີ່ມໂງຍ ເລີ່ມອັນນີ້ເບິດແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍເສີມໃໝ່ໄປເລື້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ກ້ວຍແຖວນີ້ກະ ນີ້ແກ່ແລ້ວ ໂຕນີ້ກະເລີ່ມແກ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ອີກລໍອີກອາທິດໜຶ່ງກໍໜ້າຈະໄດ້ເກັບນະ.
ลูกสาวถือไม้ไปย่างลูก นี่แม่สายป่านมาทางแถวนี้เมื่อเช้านี่ มาทาง กกกล้วย กกหญ้าเนาะ มันหกมันย่างมาบ่ได้พี่น้อง ทางทุเทื่อ บรรยากาศในสวน ได้เลาะสวนก็ม่วนเนาะพี่น้อง <laughs> ชีวิตคนอยู่นำไร่นำสวนก็ได้ พอแต่ส่ำนี้แหละพี่น้องเนาะ ได้อยู่กับถั่วกับสวนก็ม่วนเบิดเท่านั้น อ้าวจ้า ปาหน้าใหม่เฮ้ย ปาน้ำสิถึกหูถึกตา อ่ะ ถือกล่องให้แม่นะ อ้าว ค่อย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  ป้าลุงสิได้จ้า โอ้ย โอ้ย โอ้ย
หนักแท้วะ ไปยืนติล่ะ
หนัก เอา นั่งสิมายืนนี่แหละ นี่หน่อไม้ อู้ หน่อหน่อยก็มีเฮ้ย แหนงมันพี่น้องเอ้ย ตัดเอาเลย นี่เอาไปต้ม ตูดมัน เอาอยู่บ่ บ่เอา
คอมเมนต์ว่าลายตาบ่
ป้าลุงคอมเมนต์ว่า ลายตาเลย สายป่านถือกล่อง
เออ คือสายป่านถือองุ่น
โอ้ ซื้อองุ่นเหรอ มันมีเพีย นี่เพีย
แต่ก็ถามใครว่า องุ่นเอ้ย มันสิค่ำแล้วเอ้ย แต่ก็บอกว่าแบบนั้นดิ
องุ่นเอ้ย มื้อนี้สิค่ำแล้วเด้อ องุ่นเอ้ย
แม่นบ่แม่
โดย จักหน่อยก็ค่ำแล้วเด้อจ้า องุ่น
แม่แอปเปิ้ลหาสิตัด แม่แอปเปิ้ลหาสิตัดทันอยู่บ่
ทันจ้า โอ้ มีแต่มดแดง
เออนะ แม่แอปเปิ้ลมีแต่มดแดงก็ตัดสิ
บ่ตัดก็บ่ได้กินแล้วเว้ย อู้ หน่อไม้เฮาได้กินตลอดปีเด้อพี่น้อง
ตลอดปี
แฮ่งตัดก็แฮ่งโป่งเนาะ รู้สึกว่า
ตลอดปีแม่แอปเปิ้ลก็มาตัดทุกวันเนาะ
โดย
องุ่นก็สนใจแม่อยู่ แม่แอปเปิ้ล
บ่
เออ แม่บลูเบอร์รี่ค่ะ แม่บลูเบอร์รี่ที่ซื้อแม่ใหญ่ค่ะ บ่ได้มาซ้ำ
โอ้ แม่ใหญ่หาซื้อบลูเบอร์รี่บ่
เออ แม่วันซื้อบลูเบอร์รี่ แม่ใหญ่หาซื้อแอปเปิ้ล
อ๋อ แม่ใหญ่ซื้อแอปเปิ้ล ไป กลับบ้าน
อะ
โอ้ย ปลาลูกได้ตาเบิดตาย
ทางนี้เลยบ่
เมือทางเก่า
เออ คอย
ฮันเดฮันเด
มากินขนาดแซ่บ
มาฮอดเด้อพี่น้อง
น้ำนุ่มเนห้อย
เบิ่งว่า โอ
ข้อยเฮ็ดแคบหมู
บ่มี
้
บ้านตั้งแต่
ไผกินมันขวบ
12 โมงพุ่นแหละ จนตอนนี้เลยเนาะ
ได้สองหน่อพี่น้องเดี๋ยวสิตัดต้ม
น้องมกเด้อพี่น้อง
ต้มกิน
ลาบปลาต้มหน่อไม้เนี่ย
ลาบปลาบ่
นี่มาจิกไปแค่ขวดลูกพากันไปเฮ้ย
ตัดใหม่เนาะ
บ่เบียบ่เบียอยู่คุ้ง
บ่
ซิว
ไปสอนกุ้งไปยังวะ
บ่ไปจ้ะฮะเป็นหยังบ่ไปสุก
ตัว มาสิผิดกูเลย
สุกไปจิกแน่
มามาเสียงออกจากหมอ
อ่ะ เอ้ย
เออ สวัสดีพี่น้องก่อนจังฟง
บายดีพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยนอนถ่ายกินดีอโลมันมาซุกแล้วเอิดเลยเด้อ
บงใส่นี่
เลซ่า
ใช่ซ่านี่ก็
มาพี่น้อง
คุณแม่
เดี๋ยวละ
ไหนได้เติบเอ้า
คุณ
ต้มและเติบอุ้ย
Let's go
อะไร
Let's go ค่ะคุณแม่
อ๋อ Let's go แปลว่าอีหยัง
แต่ว่าไปเลย
แปลว่าไปเลย
ใช่
เก่งจังเลยเนาะ แปลได้อีกอ๋อเหอ
แต่ไฟแดงแต่ไฟแดงไฟเขียวไปเลย Let's go แบบนี้
อ๋อ
ลืมใส่รองเท้าใส่รองเท้ามา
อืม แม่เฒ่านุ่งเสื้อกระแลงนางแลงแตงแลงแตงลงทง ต้มหน่อไม้ก็พี่น้อง
คนแม่วัน
แมวบ่
ตัดมากินใหม่มา
เอาโดด
มาเฮือนยุ้ยนำบ่ยังไง
มันเนาะไอ้บ่
จะมาแก่บ่ได้เนาะ บ่ได้ขึ้นไว้
เอาเสียงมันบ่พอ 3-4มื้อก็แก่ เอาบ่ตีบ
บ่มีแนวกิน
ตีบ เอาบ่บางดินไม้นี่
เอาหมอกหนึ่งก็ได้
ข่อยก็สิเอาไว้เผาไว้คันบ่อันนั้นก็
เอาไว้
ไปให้ปลาเฒ่าแน่
สาวมาปลูกถั่วกับแม่ใหญ่ จะเฮ็ดหยังลูก
มักถั่ว
ปลูกบักถั่ว ใส่ปลูก
ถั่ว
ให้ป้าลุงเบิ่งเบิ่ง
ใช่ที่ละอันเหรอ
ก็นั่งลงในตี้เคยปลูกบักถั่วก็เห็นบ่แม่ใหญ่นั่งจังได
เอาโดด
เอาเมื่อโลด เอาคือมายายจังสันเลย นิบลงเลยก็พังขี้ดินตะลูก
อันนั้นก็ย้ายลงห้องบัดนั้นบัดปลูกซ้อนช่องก็ลงห้อง ปลูกยามนี่อยู่คู่พอดี
พอดีขึ้นข้างเนาะ
ปลูกบักถั่วไว้พี่น้องพอได้กิน
ขยันจริงๆเลย
ปลูกไว้แต่หัวปี พวกมันซุ่มเนาะบ่ต้องรดน้ำยากพี่น้องพวกมันอากาศมันร้อน ถ้าเราปลูกทันว่าทันช่วงนี้พืชผักสิงามเนาะพี่น้องเกิดไวเกิดดี
ไอ้คูดนานอยู่นี่เอาผักแน่ผักกาดมาบาดหอมปอม
หอมป้อมหอมอันนี้มาหว่านไว้แถวนี้ พอดีมันแดดดี
มันโน่นแน่แต่ก็มันบ่บวมน้ำพอดีเหมาะสม
โอ้สมาคมคักแท้ลูกสาว ป๊าโธ่ คมปลูกผัก
ถั่วก็บ่อึดกิน
อย่าคมแห้งหลายติลูกมันสิบ่เกิด
มันสิแตก
เออมันสิเกิดบ่ได้อากาศบ่เข้าไป อ้าวบ่แม่นถมพอแล้วลูกซ้ำหั่น
พอแล้ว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 อย่าชมนะ
เห็นบ่แม่ใหญ่ปลูกจั่งใดจะเบิ่งเด้อเบิ่ง
มักถั่วบ่อึดบ่อยาก
เออเคลียร์ลงไปใส่ซื่อๆเอาปะพอซ้ำหั่นโอ้เบิดเสร็จบ่เกิด เกิดอยู่บ่เดะไป
เอาไปพอแดะแล้วแดะ
โอ้โธ่ เออซ้ำหั่นก็พอแล้วลูกเออคมลงหน่อยหนึ่ง คมลงหน่อยหนึ่งโอ้ปลูกไว้ซื่อๆก็ได้ มันก็เกิดดอก เก่งหลายเฮ้ยปลูก แม่นบักถั่วยาวอยู่บ่เดะบักถั่วสั้นตะบ่แตดแปดธรรมจัก
ป้าดู มื้อนี้วัดคอมแดดเด้อแป๊บเดียวนึง
ถั่วยาก
หยังเกาะ
มื้อนี้วัดคุ้มแดดเด้อแป๊บเดียวนึงอี แม่ยายพาเฮ็ด
โอ้เบิดคุ้มแล้วโอ้
โดย
โอ้ เสียงโดยพู้นเนาะ เสียงโดยเป็นตาย้าน <laughs> โอ้ย
อีหยังเอาหมากลิ้นใหม่ข่อยออกอยู่บ่
เออ
เออ
เจ้าตีบ
เอา
เมื่อแล้ววะ
ต้มหน่อไม้พี่น้องมื้อนี้
เอาออกไหมข่อยว่าสิเผาไว้ฮะ
เฮ็ด
ตีเอาเมื่อเดี๋ยวบ่
จักกับมันแหละ แหมมันบ่ได้เอามื้อซำใดนี่ เมียเผามากินใหม่โอ้กุ เผาบ่บอกเลย แล้วสิจัก
ลงให้แดง
ต้มหน่อไม้พี่น้อง ตัดมาต้มเนาะ บรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง นี่สิปลูกมะกล้วยเพิ่มบ่อนนี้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 เนาะพี่น้อง 3-4 กกเอาเครือเอาข้างซุมนั้นออก แล้วก็ปลูกเพิ่ม ดีกว่าสิปะมันว่างเปล่า
อ๋อมาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำค่ำมืดเลย
พี่น้อง ยามมื้อแลงเฮ็ดแนวกินแลง ต้มเค็ม <laughs> คล้ายๆต้มพะโล้หั้นแหละพี่น้อง ต้มเค็มกินกับข้าวหุงเนาะมื้อนี้ ข้าวเจ้า กินแลง